รากฟันเทียมอยู่ใกล้ๆกับฟันธรรมชาติ ไม่ดูแลรักษาทำความสะอาดให้ดี ฟันธรรมชาติที่อยู่ข้างๆรากฟันเทียม ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดการผุขึ้นมาได้ ครับก็มีคำถามจากคนไข้เข้ามานะครับว่าหลังจากที่ใส่รากฟันเทียมไปแล้วเนี่ยฟันจะไม่ผุจริงหรือเปล่าครับหมอก็ต้องขออธิบายก่อนนะครับว่าโดยปกติแล้วเนี่ยรากฟันเทียมเนี่ยเป็นวัสดุที่ทำมาจากโลหะประเภทไทเทเนียม ส่วนของครอบฟันที่อยู่บนรากฟันเทียม ก็เป็นวัสดุที่ทำมาจากโลหะผสม หรือวัสดุที่เป็นเซรามิกล้วนทั้งซี่นะครับซึ่งวัสดุเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะเกิดการผุได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยในฟันที่เป็นรากฟันเทียมก็จะไม่มีโอกาสที่จะเกิดการผุ แต่ถ้าคนไข้ไม่ดูแลทำความสะอาดฟันที่ทำรากฟันเทียมไปให้ดีเนี่ยแล้วเกิดมีคราบแบคทีเรีย หรือที่เรียกว่าคราบพลาคเกาะอยู่ตามเหงือกที่อยู่รอบๆรากฟันเทียมเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดเหงือกอักเสบรอบๆรากฟันเทียมได้ หรือถ้าเกิดมีอาการรุนแรง เกิดการติดเชื้อลุกลามเข้าไปที่กระดูกขากรรไกรที่อยู่รอบๆรากฟันเทียม ก็อาจจะทำให้คนไข้สูญเสียรากฟันเทียมซี่นั้นไปได้นะครับ คราวนี้เนี่ย สมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีรากฟันเทียมอยู่ใกล้ๆกับฟันธรรมชาติ ถ้าคนไข้ไม่ดูแลรักษาทำความสะอาดให้ดี ฟันธรรมชาติที่อยู่ข้างๆรากฟันเทียม ก็อาจจะมีโอกาสที่จะเกิดการผุขึ้นมาได้ ดังนั้นแล้วเนี่ยหมอก็จึงแนะนำว่าหลังจากที่คนไข้ได้รับการใส่รากฟันเทียมและทำครอบฟันจนสำเร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยการดูแลรักษาทำความสะอาดที่ดีเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมาก คนไข้จำเป็นต้องใส่ใจในการดูแลรักษาทำความสะอาด ไม่ให้เกิดการสะสมของคราบเศษอาหาร หรือว่าคราบแบคทีเรีย รอบๆฟันที่ทำรากฟันเทียมมาสำหรับคำถามที่ว่าใส่รากฟันเทียมไปแล้ว จะหมดปัญหาฟันผุจริงหรือไม่หมอขอสรุปว่าในฟันที่เป็นรากฟันเทียม ก็จะไม่มีโอกาสเกิดปัญหาฟันผุ แต่ในขณะที่ฟันธรรมชาติซี่อื่นๆที่อยู่ในช่องปากของคนไข้ ก็มีโอกาสเกิดฟันผุได้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นการดูแลรักษาทำความสะอาดฟันที่เป็นรากฟันเทียมที่ดีรวมไปถึงฟันธรรมชาติ ก็จะทำให้คนไข้สามารถใช้รากฟันเทียมซี่นั้นไปได้อย่างยาวนานมากขึ้น แล้วก็จะทำให้สุขภาพช่องปากของคนไข้โดยรวมแข็งแรงนั่นเองนะครับ